สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับช่องคนสานแหนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับการติดลูกแห สิบเอ็ด เซนนะครับ วันนี้ลูกแหที่ผมมาติดนะครับ ก็เป็นลูกแหเบอร์ สิบเอ็ด นะครับ เป็น ลูกแหเบอร์ สิบเอ็ด แบบ อ้วนนะครับ เป็นลูกอ้วนนะ วิธีการติดนะครับ ผมก็ นอนสลับนะครับ ลูกแห ก็จะใช้วิธีการติดแบบนอนสลับ ถ้าไม่สลับกันงั้นเดี๋ยวมันจะตึงเกินไปนะครับ ตาแหมันจะตึงเกินไป ก็จะได้ประมาณนี้ การติดก็ นอนก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูกนะครับ นอนหก ตั้งแปด สลับกับนอน นอนเจ็ด นอนเจ็ดหรือเปล่า ดูดิ นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สลับกับนอนเจ็ดนะครับ นอนหก สลับนอนเจ็ดนะครับ สลับแหสิบ สิบเอ็ดเซนนะครับ ติดลูกแหเบอร์สิบเอ็ด เห็นไหม นะครับ มันจะหย่อนไม่เท่ากัน อืม ก็สลับกันไปนะครับ หกกับเจ็ดนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย ตอนเริ่มแรกผมเริ่มผมลองติด นอนเจ็ด ประมาณเจ็ดตานะครับ ผลที่ได้ก็คือ อ่า มันตึงเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ ดูครับ มันตึงเกินไปนะครับ ทำให้ตาแหตึงเกินไป ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น นอนหกสลับเจ็ด นี่ครับ ตาแหที่ได้ก็จะ ไม่ตึงนะครับ หย่อนนิดนึงนะครับ กำลังดีนะครับ ส่วนโซนที่ติดนอนเจ็ด ไปไม่ได้สลับเดี๋ยวผมก็จะรื้อออก แล้วก็ทำให้มัน เป็นหกสลับเจ็ด เนี่ย วิธีนี้นะครับก็เอาไปใช้กับ แหทุกขนาดได้เลยนะครับ ก็ลองติดดูก่อนสัก สามสี่ ตาแล้วครับ แล้วก็ลองมาดึงดูนะครับ ดึงดูเนี่ย อันนี้มันตึงเกินไปเนี่ย เห็นไหม มันต้องหย่อนนิดนึง หย่อนนิดนึงถึงจะโอเค เหมือนกันครับไปปรับใช้กับ แหขนาดอื่น เพราะว่า ลูกแหแต่ละเบอร์แต่ละ ขนาดมันก็ความยาวมันไม่เท่ากันครับของแต่ละวง เพราะฉะนั้นก็ควรจะวัดหน้างานนะครับ แล้วก็ลองติดดูแล้วก็ลองดึงดู ถ้ามันไม่โอเคก็ แกะออกมา จะนอนเท่ากันตลอดหรือจะนอนสลับกันก็ได้ครับ มันไม่ตายตัวครับ ว่ากันที่หน้างานครับ เพราะว่า อย่างว่าแหละครับ บางคนชอบแบบตึงๆ บางคนชอบแบบหย่อนมากหย่อนน้อย ก็วัดเอาเลยตามใจชอบครับ สำหรับผืนนี้นะครับแหสิบเอ็ดเซนผมก็ ใช้นอนสลับทั้งหมดนะครับ จะเป็นนอนหกกับนอนเจ็ด ลูกแหเบอร์สิบเอ็ด เป็นลูกแหอ้วนนะครับ ครับถ้ายังไง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาแนะนำเพิ่มอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ